มาเล่นเกม Mortal Kombat บน iPhone กัน สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมพอดีไปอ่านเจอใน Apple Wish แล้วก็
20:33 นาที
ตัวเองก็ได้เล่นแล้วเหมือนกันตอนนี้2 ทุ่มกว่าแล้วก็บันทึกเสียงกันสักนิดนึง
ข้อความ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ขอบันทึกแต่เสียงนะครับไม่ได้บันทึกหน้าจอนะครับ
ดอกโทรศัพท์
ผมโหลดมาแล้วเกมนี้โหลดฟรีบน
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
App Store Play Store ก็โหลดฟรีด้วยแต่ว่า ไปลองบน Play Store แล้วบน Android รู้สึกมันไม่ค่อย Access นะครับผมก็บน iOS พอที่จะ Access ตัวนี้ Mortal Kombat นะครับผมชื่อเกมMortal Kombat เกมนี้ก็เป็นเกมต่อสู้ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆกันเลยอ่ะโอ้น่าจะร่วม20กว่าปีมาแล้วอะครับผมที่เกมนี้โลดแล่น
โทรศัพท์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ในวงการเกมเป็นเกมต่อสู้นะครับผม
หน้าที่1จาก6 3หน้าที่2จาก 6
ผมโหลดมาแล้วนะครับแต่ว่าเกมเนี้ยถ้าคุณอยากที่จะเล่นกันต่อเนื่องยาวๆก็ต้องซื้อนะครับเขามี in-app purchase ผมเองยังไม่แน่ใจเลยว่าครบ7วันผมจะอดเล่นไหมเนี่ยก็ตอนนี้เกือบแล้ว
หน้าที่3จาก 6
ก็เลยต้องเลยรีบมาทำสื่อ
หน้าที่ 4จาก6 หน้าที่5จาก6
เกมนี้
หน้าที่6จาก6
โหลดได้ที่ App Store ชื่อ Mortal Kombat
Mortal Kombat
นี่ครับ
แตะสองครั้งหน้าที่6จาก6 Mortal Kombat แตะเริ่มต้นตัวบรรจุภาษาเสียงการหลบเสียงความเร็วการคำตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่
Mortal Kombat ตัวสะกดนะครับ
M Mike
M นะครับไมค์
O Oscar
O Oscar
R Romeo
R Romeo
T Tango
T Tango
A Alpha
A Alpha
L Lima
L Lima
วั
เว้นวรรคนะครับ
ตัวพิมพ์ใหญ่ K Kilo
K Kilo
O Oscar
O Oscar
M Mike
M Mike
B Bravo
B Bravo
A Alpha
A Alpha
T Tango
T Tango นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต1นิ้วแตะ2ครั้งกดเข้าไปในตัวเกมโดย Warner Bros นะครับตัวนี้
แนวนอน พอชาร์จอยู่ด้านขวา Mortal ทำแนวนอน
แล้ว
พอชาร์จอยู่ด้านซ้าย
ให้พอร์ตชาร์จอยู่ด้านซ้ายนะครับเกมนี้ต้องเปิดการใช้ งานพื้นที่สัมผัสโดยตรงนะครับหมุนโรเตอร์ไปที่พื้นที่สัมผัสโดยตรงแล้ว1นิ้วปัดขึ้นหรือปัดลงนะครับให้พื้นที่สัมผัสโดยตรงเปิด
Game is loading.
ขออนุญาตเพิ่มเสียงซาว
Test your luck. Choose your daily login bonus.
มี login bonus ผมเล่นไปแล้วเนี่ยอันนี้ผมมารีวิวให้ฟังแล้วกันเบื้องต้นผมจริงๆเล่นไปแล้วตอนเข้าเกมครั้งแรกเนี่ยเขาจะเป็นการสอนให้เราเล่นนะครับว่าเล่นยังไง
Card 1
นี่ครับ
Test your luck. Choose your daily login bonus. Test your luck. Card 1 Card 2 Card 1 Card 1
เอา ก๊อตหนึ่งแล้วกัน เนาะ
Game is loading.
ผมก็รับ login bonus ไปนะ นี่ เขาได้อะไรมา
Game is loading.
อ้าว Game is loading คือ voice over ก็
Hashtag Bitcoin currency card 500.
นี่ได้ coin currency card 500
Add to collection ปุ่ม
Add to collect
Add to collection.
เราก็ปัดขวามาที่
Card add double tap to open ปุ่ม
add to collection รู้สึกว่าเสียง
Player profile level 6ปุ่ม
ตอนนี้ player profile ผมเลเวล6แล้วเนี่ย
Back ปุ่ม Player profile Sound currency coins currency 15.52 Back ปุ่ม Back ปุ่ม Player profile level Sound currency 518
อันนี้ผมขออนุญาตสำรวจหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นการรับ บนไอเกี่ยวกับสิทธิพิเศษในแต่ละวัน
โครแพ็คอาชีพทาง1หลอดไฟเครื่องหมายทับ1 240 10 K
โอเค ก็
Back ปุ่ม
back ออกมาก่อนแล้วกัน
Back
back ออกมาก่อนนะ
Play now ปุ่ม Later ปุ่ม โครทาร์โบยูโบนัส sound and points each later Play now ปุ่ม
Play now Play now ขออภัยขออภัยก็ต้องกดเล่น
Play now โครแพ็ค 3ปุ่ม
Growth Pack all
F Rich Tech Black 740 sound flammable
นี่ครับ
โครแพ็ค1 F Rich Tech Black level 1 10 unlock 1140 sound as you level up.
เขาบอกว่าจะ unlock โหซาวกว่า 1,000 เลยเหรอ
F Rich Tech Black buy 349บาท.00ปุ่ม
เนี่ยคือเขาจะเหมือนกับจะให้ผมเริ่มซื้อแล้ว เพื่อที่จะปลดล็อกนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
อาชีพทางเลเวล1 F Rich Tech Black
เดี๋ยวผม
F Rich Tech Black F Rich Tech Black 740 sound flammable Home ปุ่ม Home Coin currency Home ปุ่ม
เนี่ยเราสามารถมาที่ปุ่มสุดท้ายที่ชื่อว่าปุ่ม
Home ปุ่ม
Home แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งกลับหน้าหลักดีกว่า
Home
คือเขาจะ
Setting ปุ่ม
ให้ผมซื้อในหน้า Home ก็จะมี Setting ให้เราเล่น แต่ผมก็จะไปเลือกโหมดที่ผมเล่นได้นะ
Single player battle mode ปุ่ม
มันก็จะมีโหมด Single Player เนี่ยครับ เราก็สามารถปัดซ้ายปัดขวาได้
Multiplayer function was 1 day 2 post left ปุ่ม
เนี่ยมี Multiplayer อีกเหลืออีกหนึ่งวันที่ผมจะเล่นได้แล้ว ใกล้หมดวันละ
Side mission quest mode ปุ่ม
Side Mission Quest Mode อันนี้
Featured item มิลีนาบราคาที่แพท1 day 2 post left ปุ่ม
นี่อันนี้เป็นโอ้ก็ใกล้หมดวันที่ผมจะเล่นแล้ว แต่ผมก็เล่นเป็น
Featured item ครั้ง up
เอาเป็นว่าไปลองฟังสิ่งที่ผมจะเล่นแล้วกัน
Single player battle mode ปุ่ม
Single Player Battle Mode อันนี้โหมดแรกสุดเลย ผมจะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
Single player battle mode S button ปุ่ม
แล้วก็ถ้าผมเล่นคือมันจะมีอันแรกคือ S button
S button ปุ่ม
เนี่ยแล้วผมปัดขวามา
S button ปุ่ม
ก็ S button คือเราเอาคือมันเป็นเลเวลอ่ะ คือศัตรูก็จะแข็งแกร่งขึ้น
S button ปุ่ม
ผมก็ไปที่ S button อันนี้ถ้าใครเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ย คุณจะสู้เลยนะ คุณต่อสู้เลย แต่ว่า จะรู้สึกจะสู้อยู่2ยกมั้ง ถ้าคุณชนะคุณก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักของเกมได้ ถึงจะมีหน้าแบบผมเนี่ย คือเข้า Single Battle Mode แล้วก็เลือกที่ S button ตัวแรกก็ได้ เล่นง่ายสุด ก่อน
S button
แล้วก็
Player profile level 6ปุ่ม
ปัดขวามาเรื่อยๆผมใช้4นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอ
Player profile level cancel ปุ่ม Confirm ปุ่ม You entering a new tower. Confirm ปุ่ม
ผม จริงๆผมไปที่ไกลกว่านี้แล้ว แต่ผมจะ confirm เพื่อมาเล่น tower ก็คือหอคอยแรกก่อน
Confirm Edit team ปุ่ม
เดี๋ยวนะครับ
Home ปุ่ม
แล้วก็ปัดขวามาหรือปัดผมอยู่ที่ปุ่มสุดท้ายก็คือ home กับหน้าหลัก ผม ปัดซ้ายย้อนกลับมา ที่
Coins current Sound currency Player Pro บักปุ่ม To skip ปุ่ม Fight ปุ่ม
Fight หรือต่อสู้นะครับ Fight ปุ่มหรือคุณปัดขวามาเรื่อยๆหา Fight ปุ่มนะครับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งที่ปุ่ม Fight ปุ๊บ
Fight Game is loading
ตอนนี้จะเป็นพื้นที่สัมผัสโดยตรงอย่าลืมหมุนโรเตอร์มาที่พื้นที่สัมผัสโดยตรงแล้ว1นิ้วปัดลงเปิดเพื่อให้
Direct interaction area ผู้ใหญ่รองเท้า
voice over ทำงานได้เอ้าเดี๋ยวผมขอต่อสู้ก่อนนะ เอ้า เดี๋ยวบอกวิธีการ นี่แน่ นี่โดนผมเตะ นี่ โดดลบโดดลบ นี่แน่สไลด์ ชนะแล้วอันนี้ถ้าเสียงเพลงนี้ผมชนะ แต่เขาก็จะบอกว่า
Circle Level 9 Experience
นี่ครับผมนี่
You win.
เขาก็บอกว่า
You win.
you win คุณชนะแล้วแล้วก็มีรายละเอียดว่า
Player Profile Level 6 500 Experience
เนี่ยครับ
Circle Level 9 Experience
เขาก็จะมีรายละเอียดของโปรไฟล์เรานะครับ
Continue ปุ่ม
แล้วเราก็ปัดขวามาที่ปุ่ม continue 1นิ้วแตะ2ครั้งไปปุ๊บ
Continue
แล้วก็จะมีบอกว่าเราได้คอยหรือเหรียญ
Points received 20 Points total 15.54K
เนี่ยเราปัดซ้ายย้อนกลับมาก็จะบอกว่าได้รับเหรียญเท่าไหร่
Continue ปุ่ม
เราก็ปัดขวามาที่ continue 1นิ้วเคาะ2ครั้งไป เหมือนเดิม
Continue Game is loading
เขา
Branch Character Card ชิเรรายู Fusion 0 Level
วิธีการเล่นนะครับก็1นิ้วแตะบนหน้าจอตรงส่วนไหนก็ได้เนี่ยครับก็จะเป็นการเหมือนเตะต่อยคือมันจะเป็นเหมือนกับเราสู้กับ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมเองก็ต้องบอกว่ามันเป็นเกมตาดีเลยแหละแต่ว่าWarner Bros. เขาทำให้VoiceOver เข้าถึงได้ประมาณนึงการแตะค้างเขาบอกว่าเป็นการเหมือนเราป้องกันแต่ผมไม่ค่อยชอบป้องกันก็ต่อยต่อยต่อยเลยแล้วก็จะมีให้เราปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวาปัดลงเนี่ยน่าจะเป็นการย่อตัวนะ คือเดี๋ยว จริงๆเขาจะมีเสียง voice over บอกเป็นระยะเดี๋ยวลองเล่นอีกสักตาหนึ่งให้ฟัง
Battle Mode Home ปุ่ม
เราก็ปัดขวามาเรื่อยๆหรือ4นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอแล้วปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ ปุ่ม Fight
Coins Sound Player บัก To skip ปุ่ม Fight ปุ่ม
Fight เพื่อเริ่มต่อสู้ครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเกม ก็จะโหล
Fight Game is loading Direct Interaction Area ผู้ใหญ่หิมะ
ดนะ ครับ Fight ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยผมแตะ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 ปุ๊บปุ๊บ เนี่ย นี่ครับตึ้ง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  จริงๆเนี่ยครับ ปุ๊บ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  แตะไปเรื่อยๆเลยครับ คือ ปุ๊บเนี่ยชนะคือบทแรกๆมันจะค่อนข้างง่ายครับเพื่อนๆคือมันง่ายคือแค่เตะแตะแตะบนหน้า จอ
Circle Level 10 Experience Level up You win.
เนี่ยครับ เนี่ย you win อีกแล้วคือ หอคอยแรกมันค่อนข้างง่ายก็คือแตะไปปุ๊บแล้วก็แต่บนหน้าจอมันก็จะเตะต่อยเตะต่อยให้เราแต่ถ้าเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะมี1นิ้วปัดลงมันจะบอกให้ slide down slide up slide right slide left แล้วเราก็ต้องทำตามให้เขาที่เขาบอกปุ๊บมันเหมือนกับ หันหน้าในส่วนของตัว ที่เราตัวละครที่เราบังคับอยู่อ่ะ ให้ไปต่อสู้ตรงทิศทางกับศัตรูที่เราจะสู้นะครับผมอ่ะก็ลองเล่นกันดูก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจโหลดได้ฟรีนะครับ Mortal Kombat แต่ว่า เล่นไปสักระยะหนึ่งก็ คุณก็ต้องIn App Purchase จ่ายตังค์นะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในใต้ description ใน description ให้ด้วยใครสนใจก็ลองโหลดที่ App Store กันดู Play Store จริงๆก็มีแต่ผมลองแล้วคือมันเข้าไม่ถึงด้วย Talkback นะครับผมแต่ว่าก็พอที่จะแต่งเล่นได้เล็กน้อยอ่ะแต่ว่าบน App Store เนี่ย Warner Bros. เขาก็มีใน Apple Wish นะเขาบอกว่า Warner Bros. ทำให้ Voice Over Access นะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับสำหรับอีกหนึ่งเกมที่นำมาฝากกันใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมที่ผมพอจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับ Mortal Kombat ก็บอกกันได้นะครับผมเองก็เล่นกันไปหลายหอคอยแล้วแต่ว่ายังเข้าใจมันไม่มากพอแต่ถ้าใครที่ ลองเล่นแล้วให้ข้อมูลได้เสริมจริงๆสามารถทำเสริมได้นะครับเพราะผมมาชี้เป้าและบอกวิธีการเล่นพื้นฐานว่าแตะยกแตะยกแตะยกเนี่ยมันเป็นการเตะต่อยแตะค้างเนี่ยมันเป็นการป้องกันแล้วก็การที่เรา slide right slide left slide up slide down มันจะมีบอกเป็นระยะถ้าเขาบอกมาให้ทำตามที่เขาบอกเพื่อให้ตัวละครหันไปเจอกับศัตรูในการโต้ตอบต่อยเขาเรียกว่า จัดการเตะต่อยได้นะครับโอเคลาไปก่อนแล้วครับกับผมสีโชคบริการหมอคอม1414 Plus เล่นให้สนุกกับเกมต่อสู้เกมนี้นะครับอย่าเอาเป็น เขาเรียกว่าความเครียดเอาเป็นความสนุกครับลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม